ใช่ละเราแวะเส้น แล้วยางไปเลยแล้วเราแวะ
นี่
โอ้
สวัสดีครับ
แต่แอปนี่แหละไม่มี
อ๋อโอเค
ตาเอสายป่า
ไป
ลงบนนี่
เดี๋ยวขยับรถกันครับ
โอ้ยรอกมามือเพิ่นเงียบเนาะมือเพิ่น <laughs> เพิ่นบ่ได้อยู่
เพิ่นบ่ทันอยู่ จอดข้างหน้านี่ได้ป่ะนี่ จอดไว้นี่ได้ป่ะ
ฮะ
จอดตรงนี้ได้ป่ะ
อาจจะตัวนี้ก็ได้เพราะเขาน่าจะบ่ได้เปิด
อ๋อ
ร้านปิด
9 ถึง 11
วันนี้ก็ปิด
อ๋อ
จอดได้ตอนนี้ก็จอดได้
มา
ไปลงข้างขวาเด้อ
สายปานลงมาทางนี้ โอ้ฝนตกคือกันเนาะ ใส่เกิบเอาเกิบ
บ่ใช่หรอก
บ่ใส่บ่ได้ลูกมันเปื้อน
และ
โอ้
สายปานคนสวย
ย บ่ได้เจอหน้าจักปี
หลายปีอาจจะ10 ปีแล้วมั้งเนี่ยอ่ะใส่รองเท้า
อยู่ดีไม่แห้งอยู่หรอ
ดีไม่แห้ง10 ปีแล้วมั้งนี่บ่ได้เจอกันอ่ะ
เป็นซิปเลย
10 ปี10 ปีเต็มเต็ม
มาหาเอื่อยพี่น้องมื้อนี้ มาอยู่พี่ภาคใต้
เป็นฟ้าไตแล้ว
ยังชะอำเนาะ แม่นแต่ว่าเนาะ
เก่งให้มาถูกไม่โทรหาด้วย
เดี๋ยวมาบ่ถูก
GPS เลย พี่ออมพี่บอมสิ
เอาใส่ดุ
พาไปเที่ยว ยัง
อ่าวมะนาว
อ่าวมะนาวพี่น้อง
อ๋อ ไปเอาบางหน้าเหรอ
มื้ออื่นค่อยไป
โอ้
อ๋อไม่เคยไป
ก็เลยพามาแวะเอื่อยก่อน
ไปนำกัน มื้ออื่นที่เปิดร้านบ่นี่
เปิดอยู่ว่าจะหยุดวันจันทร์น่ะนะ
อ๋อ
อ๋อไม่ใส่ไปไหนวะ
บ่ต้องติดมันก็ได้ดอกเอ้ย
เอาไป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 
ไป
เออไป
มันอันนี้ละ
กระเป๋าไปนำล่ะ
รถเขา
กระเป๋าก่อนเอากระเป๋าก่อน กระเป๋าโทรศัพท์ก่อน จังนั้นมันสิอยากเล่นโทรศัพท์
กระเป๋าเสื้อผ้านะ
เดี๋ยวค่อยมาเอาติแม่นบ่
ได้ได้ได้
เดี๋ยวค่อยมาเอาก็ได้
อ๋อร้านเปียกไป
ไป
อ๋อตัวใหญ่ก็เอื้อยอีก
รู้สึกว่าฝนตกอีหยัง
เนี่ยก็เอื้อยอยู่บ่
ตัวใหญ่ก็เอื้อยอีก ไปเลยแล้ว
มากระเป๋าข่อยพายไปเลยก็ได้
เออว่าสิเดี๋ยวถ้าเทียบฝนตก
เจ็บ
อัน เอากลับไปก่อนรถ
<laughs> พี่น้อง วันนี้มาเจอเอื่อย อยู่ชะอำ เอื้อยผู้ข่อยอยู่นำนี่เพิ่นมีแฟนอยู่นี่เด้อพี่น้องเป็นคนไทยนะเอ้ยสบายดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
โอ้
ฮะไปดูปลาขาวว่านขาวว่านไปฝนตกฝนตก
ไป โอ้ใหญ่เป็นสาวเลยเฮ้ย
ไปจะสาววันแล้วไปเลย
ท่านได้เปิดห้านวะนี่
ยัง
ไปไปแม่เข้าไป
มาเข้ามาเข้ามา
เออเก่งเฮ้ย
สวัสดีค่ะแล้วเออมาเข้ามา
สวัสดีค่ะไผเป็นเอื่อยวะ
นี่ไปเรื่อยตามซักนี่ไปเรื่อย
เอาบอกชื่อหน่อยติ
ไหนน้องชื่ออะไร
น้องชื่ออะไรคะ
ชื่อคณิงค่ะ
ไหน ชื่ออะไรนะ
คณิง
คานิ้งอ๋อ
พี่สาวสายป่าน
ให้แท็กกันมั้งคะ แท็กกันมั้ง
ใหญ่กว่าสูงกว่า
แท็กกัน ไปโรงเรียนเหรอบ่
ไปแล้วมามามา
นี่ก็เป็นห่านก๋วยเตี๋ยว ไปเขาไปไหนเขาไปไหน
ได้ไงเหรอลูก
ช่วงนี้เขาปิดเหียนเนาะก็สิเปิดเอ้ยสวัสดีค่ะพี่นุสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะลุงก่อนลืม <laughs> ลุงสวัสดีค่ะ นี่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 
สวัสดีค่ะลุงยังคะ
สวัสดีค่ะลุงก่อนป้า
สวัสดีค่ะลุงก่อนสายป่านสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เออลืม
รองเท้าแม่
<laughs> จังเวน
มาไงวะเล็ก
มานี่แหละ มาเที่ยวหา
มันคืออ้วนแท้
ขายดีบ่
ฮะป้าแขนใหญ่มาก
ยันใหญ่บ่ มาพี่เอาง่ายพี่ก็ได้เอามาเอาเครื่องมาไว้ก่อน
ขายให้
ไป
มองทำอะไรมาไม่ข้างหลังตรงต้นตาลต้นหมากคืนละ500
ก็พาเขาไปดู
เดี๋ยวไปถ่ายเดี๋ยวไป
เป็นห้องแอร์ป่ะ
ห้องแอร์
โอเค
เพราะว่าญาติพ่อตาพี่นุมาก็
อ๋อ
พักที่นี่เราไปดูกันว่าห้องว่างไหมค่ะ
อ๋อตรงนี้ใช่ไหม
ต้องทำความสะอาดเองตอนนั้นพ่อตามาต้อง ความสะอาด
โอ้บรรยากาศ พี่โต๊ะเอื่อยเราจัดออกมาทางนอกพี่เนาะพี่เนาะว้าม่วนว่าเด็ดก็เอื่อยพี่น้ำนิ่งเหรอคะเบาไทยหรือเบาเล่าวฮะฟังลาวรู้เรื่องไหมไหมคะรู้อ๋อปะอ่ะม่วนบ่ป้ามาเด่นกับเอื่อยซื้อพี่น้องติดเอื่อยแต่บาทเดียวมาบาทเดียวเลย
ได้ได้ได้
พี่น้องมาเจอแนวหมัก
คือนั่งหมักแล้ว
ระวังสายไฟได้เจ้า <laughs> ดึงยุ่มลงมาเอ้ยเอ้ย
มาเหลืออย่างแล้ว มาละอาบน้ำฝนอ่ะถือพอยัง
พอแล้ว
พอยัง พอยัง
พอแล้วนะ แกได้กินบ่เบิดเลย
กินก่อนเหรอไม่ว่า แม่งกินด้วยเนี่ย
เฮากินแต่คนเฮากินแต่สองคนเนอะ
เออเขากินกันแค่สองชั่วโมง
ตอนนี้ว่ามาหาห้องให้ พี่บอมแต่ว่า บ่อันนี้นะ มันบ่ว่างเนาะพี่น้องก็ได้ว่าสิไปหาทางนอก ไปเอาทางนอกให้พี่เราไปจองในอินเทอร์เน็ตเอา
เออ ว่าเดี๋ยวสิโทรถามให้ก็ได้
มื้ออื่นจังสิได้เดินทางไปเนาะพี่น้องบ่โทรก็ได้เดี๋ยวเราจองในเน็ตบ่ยากหรอกพี่บอม
เอ้ยมีอันบ่เอ้ยมีเบอร์มีไลน์เพิ่นอยู่ไงแต่ของห้องอยู่เป็นดอกของหลังค่ะ แต่ว่าสิเอาไปเบิ่งเองก็ได้มันไม่ได้ใส่นะ ตรงไงห้องตรง
ว่ามาพักกับเอื้อยมาเยี่ยมยามเอื้อยมื้อหนึ่งเนาะ คืนหนึ่งแหละเดี๋ยวค่อยนอนอยู่เรือนเอื้อย อยู่ห้องเอ้ยอยู่ห้านนั่นแหละ แต่พี่บอมเราก็ ไปหาห้องพัก อื่นเช้าก็ สิไป <laughs> เกาะอันนั้นแหละ <laughs> ลงอีกแล้ว <laughs> บ่ได้มาหาเอื้อยหลายปีเนาะพี่น้องบ่เคยมาหาเลาบ่อนนี้จักเทื่อเลาขายก๋วยเตี๋ยวเนาะ ไปติเอาอีนิ่งไปนำ นี่ร้านก๋วยเตี๋ยวเอื้อยเรา ก๋วยเตี๋ยวน้องคะนิ่ง อยู่
บ้านเขาก็อยู่อ่าวมะนาวเวลาไปทีก็ไปอ่าวมะนาว ชวนหยุดชวนหยุดพรุ่งนี้พรุ่งนี้หยุด
อยู่ไสวะอยู่ชะอำเนาะ
บ้านพี่อะไรอ่ะ
อะไรมหาลัย มหาลัยหยังวะเอื้อย
หาได้สิบประการ
ศิลปากร
ศิลปการ
ผู้ใดเป็น FC ก็มา อุดหนุนแหน่เด้อ อุดหนุนเอื้อยแหน่เด้ออยู่นี่เด้อ มีอาหาร ก๋วยเตี๋ยว
แล้วไปเล่นกับน้อง
น้ำตกน้ำใสพี่น้อง
ให้น้องดูด้วยนะ
เบิ่งหาด เอื้อยเฮา บรรยากาศอยากกะเด้นี่ เตรียมสิเฮ็ด
ซุปได้แล้วล่ะเดี๋ยวทำซุป
อันนี้ตำ
เครื่องเทศทำเครื่องเทศ
อิหยัง เครื่องเทศมันเนาะ เดี๋ยวข้อยสิเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวให้ลูกข้อย
สามตัว สิน้ำซุปกันนะ หาหยัง
หาหมู
เอ้ยหมูยังไม่ได้ลวก
<laughs> บ่ ว่าน่าสิเป็นไหมค่ะ
เดี๋ยวก่อนถ่ายเครื่องเทศกันแป๊บนึง
ก็ต้มน้ำซุปซื่อๆแต่บัดเนาะ
ไปหันไป
อ่ะซื้อ
เอามันคือเป็นแนวนี้ มันเป็นเส้นมันคือหยัง
นี่นะคะคุณพี่
<laughs> เอาคนบอกว่าเอาหมอก๋วยเตี๋ยวดิ
เอาคนเอาหมอ
อ๋อเย้
วันนี้เขาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวให้ลูกสาวก่อนค่ะ ทำก๋วยเตี๋ยวให้ลูกสาว ตาม ลวกก่อนเนาะ
เดี๋ยวกัน
ผมบ่เคยเป็นแม่ค้าก๋วยเตี๋ยวเลย
หัดไว้ เห็นอยู่
อิหยังอัดไว้อิหยังนะบ่
เห็นว่าเออ <laughs> หัดไว้
ลวกก่อนเนาะลวกเส้นกินไปได้สิบ่
เดี๋ยวกัน มันสุกเอาคืนน้ำมันร้อนนั่นล่ะ
อืมเราจะทำก๋วยเตี๋ยวให้ลูกค้า
หมูก็มาอุ่นกันนะ
พอแล้วบ่ เอาหมูใส่เนาะ
ไอ้นั่นน่ะเอาเส้นขึ้นก้อนค่อยเอาหมูลงมาอุ่นในหม้อน้ำซุป
โอ้บ่ได้ยากเด้ร้านก๋วยเตี๋ยว
ยากอะง่ายง่ายนิดเดียว
ยากอะไร นี่ เขากับหมูใส่
นะเอามาอุ่นทั้งเบิดนะทั้งหมูทั้งตับ
ลูกสาวเขาบ่อยากบ่มักกินตับ
เหรอ ฮะ
พอแหละ
เออ เดินไปมารอบนึงแล้วไปถึงจะถึง ร้านน้ำไปส่องมาแล้วว่ามันเปิดอยู่ร้านกาแฟ ใครกินชาไทย
เอาสิไปทางไหนเอา
ร้านนี้ว่าเปิดไปพุ่นร้านสร้างยิ้ม
ตักน้ำใส่เนาะบัดนี้แม่นบ่
อ่ากระเทียมมาใส่เหรอ นั่นนะฟ้าหมอขอบอยู่นะ
อันนี้คือก๋วยเตี๋ยวน้ำใสนะคะ
เดี๋ยวน้ำใส
ใส่กระเทียม
ฟ้าหมอขอบไปอยู่ในแม่ในหมอนั่น
อ๋อ วันนี้เราจะกินก๋วยเตี๋ยวฟรี เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วแค่นั้นแหละ
แล้วแล้วพี่น้อง ง่ายๆเนาะก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยวน้ำใส
เอาพักใส่ได้ไหม ไปใส่ปานให้ใส่ปานกินสอมนี่อยู่บ่
ไป นั่นน่ะนั่นน่ะ ไป
กินนะ ของมากจะได้
โอ้สายป่านจะกินเตี๋ยว นี่อร่อยไหม
พี่น้องเอ้ย เอาดูแม่คนให้ก่อน เดี๋ยวเราสิ ไปซื้อส้มตำ
อืม
ไปซื้อส้มตำมากินกับหมกกะทิงอย่า
กระถินอันนี้มัน เอากินกินกัน
กินก่อนแม่บ่ได้ไปไกลดอกแม่ซื้ออยู่นี่นี่ กินได้เด้อ กินค่ะ ไปโจะอันนั้น
ห่อนเด้อเป่าเด้อ
บอกเบิ่งว่าก๋วยเตี๋ยวอาหารป่าแซ่บอยู่บ่
นี่กินดิชิมดิอร่อยไหม บอกแน่บอกปลานะแซ่บปะ
โปรโมทป่าแน่
เออ แซ่บปะ
เขาสิมีบ่ FC อยู่ทางนี้
โนดไปทำอะไร
ทำอะไรให้ตาด้วยไม่รู้นะ
อร่อย ใจหมากสมก่อน เขาจะมากินหวาน
น้ำซุปหวานยังว่าอันเอาเกลือลงมาหั่น
หวานเนาะมันอยากออกหวาน
หวาน หวาน ต้องใส่เกลือใส่อันเครื่องปรุงไหมใส่เติมน้ำไหม ให้น้ำตาลถุงนึงเนาะน้ำซุปหน่อยต้มซุปหน่อยเทเบิดเลยอ่ะ
เริ่มไหมคน
สิเหลือเด้อ
น้องนิ่งเด่นโทรศัพท์ ชื่อนิ่งแล้วเนาะ น้ำนิ่ง
คะนิ่ง
คานิ่ง คานิ่ง
คะนิ้งแม่คะนิ้งอ่ะ
เอาค่ะ
แซ่บปะ
ที่
อะไรไหมสายปาน ปานอะไรไหม
ที่แม่
เอ๊ะบ่ตอบป่ะสงสัยสิบ่แซ่บ
แซ่บอยู่บ่ บอก
แซ่บปะบอกปานนะแซ่บปะ แซ่บ
อร่อยมากค่ะ อร่อยมากค่ะ
เนาะ มาไหม ให้มือโปรถ่ายรูปวัดแขน
ไปจัดการตำส้มตำมาให้พี่บอมกิน สู่พี่บอมกินแซ่บๆ ไป
เส้นมาแซงกับปอยไล่วันแต่ว่าเพิ่นไปจองบุญ
เอาไปซื้อมาป่ะ
ซีมือข่อย
ซุปซิริบุญ
อืม
ใช่ซิริ ไปจากนี่10
เข้ม
กิโลอ่ะ
ว้าที่จองไก่เนี่ย
แต่ยังว่าอยู่นี่เพิ่นว่าโอ๊ยขับรถ10 นาทีเพิ่นว่า
ไอ้หนา แป๊บเดียวแป๊บเดียวไม่ได้จ้ะ
มันไกล
ขับรถไปแป๊บเดียว
ว่ากูสิย่างไปเบิ่งเส้นมาแซงให้น่ะเด้เพิ่นบอกคุณจองซุปซิริแล้วโอ้ย
เอ้ยมีเส้นมาเส้นไกลๆนี่ซื้อเขาได้เรามอง
นี่
เอาไปยังเอาไปยัง
เห็นเนี่ย
พักเข้าจะลืบแล้วบ่
มาดิมามา ไม่ไปซื้อกาแฟให้กัน กินชาไทยพร้อมแนวชาไทยปะ
ซื้อกาแฟไป
อย่างกาแฟหยัง
ตกลงมึงจะเอายังไงมึงจะเยี่ยวหรือมึงจะไป
หมดนานแล้ว
โอ้ยเนาะ
เอาว่าเอายังวะ
เอามานั่งก่อนมานั่งมากินน้ำกันกัน
เดี๋ยวไปซื้อกาแฟมาเอายังวะ
บ่ได้ทำยากๆอย่างนั้นผมจะกิน
เอายังวะ
บ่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 
ข้าวมาเลย นะมานั่ง
แล้วไปซื้อกาแฟแป๊บเดียวนะ
อยากกินชาไทยด้วยอ่ะ
เออ คอยบ่เอาเด้อ
ไปเดี๋ยวค่อยปอกกระถินถาซะ
เอานี่ยัดโทรศัพท์ใส่มือแล้วเบิ่งโทรศัพท์ไปนำ
อ่ากิน
เศร้ามานี่ลบกันจากว่าจะได้ไปโรงเรียน
กิน
อ่ะกินก่อน
อ่า
ใส่น้ำปลาไหมลูก
กินเสร็จแล้วค่อยเล่น
ใส่น้ำปลาไหม ใส่แม็กกี้แล้วกัน
มากินส้มตำพี่น้อง
มากินส้มตำอยูสะอำ
มากินส้มตำไก่กินชะอำเลย
กินไก่ ไก่ กินส้มตำใช่ทะเล
ชาทะเลค่อยกินพรุ่งนี้
พี่ก็ใช้เลมงั้นแหละทะเลน้ำลึก ลึกจนมองเห็นน้ำไปแล้ว ทะเลน้ำลึก
ตำเองแซ่บ
แซ่บอยู่บ่
อืม เอ๊ะแซ่บ
ร้านนางบอกว่าเงียบมากเลยนะพี่
เข้มข่อยว่ามันเข้มบ่เข้มเนาะ
เด็กกลับบ้านหมดแล้ว
บ่นะ
บอกเหลือนิดนึงนั่นน่ะสิเหลืออีกสักเท่าไหร่เลยเชียว
เออถ้าร้านน้ำบกก็เงียบเราเตรียมตัวตายได้
แต่เรา เฮ็ดเวียกเนาะพี่น้อง
บอกแล้ว
นั่นนี่นี่นั่นเนาะแม่ค่ะ
ผัวมึงยังว่าเปิดไข่ไข่ในปีเดียว
สำใดสำหนึ่งบ่มีเวลาหรอกมาเว้านำเฮา <laughs> เข้าใจอยู่
อยู่โต เร็วเลย
เป็นคน
ก็ยังมาเศร้านะเวลามีเด็กสั่งเขามีคนสั่งอีกเหลือมึงว่า
นั่นนะ active ตลอด ว่าหยุดว่านั่งเลย
เวียกหลาย
กูก็เลยว่าเอาคันคือว่าบ่มีคนสั่งสิเปิดอีกอย่างกูก็เปิดไปอย่างนั้นเอาก็แล้วแต่
นี่เปิดร้านแล้ว
นี่ฟ้าเป็นน้ำฟ้าไม่เปิดเลยมันน่าจะยังตกอยู่อ่ะ
พี่น้องส้มตำน้ำลายเหี่ย
อืม
มาเด้อพี่น้องแซ่บแซ่บเลยใส่ปานถ่ายคลิปให้แม่หน่อยค่ะ อ่ะถือ
แต่ทางอื่นเขาบอกว่าถ้าไปที่ป่า
อ่ะค่ะ อ่ะถือ ถ่ายเอาป่า ป่ามานางอยู่นี่เด้อคราวนึงเด้อถาป่ามากก็ ถ่ายแม่คราวนึงเด้อเด้อ
เข้มไป
ไหนบอกหวานมาสั่ง
ร้านเราแบบมีแต่ปลาแหลกสดบ่มีปลาแหลก
แม่เห็นดึงกระอย่างนะ
เราบ่ได้กดใส่ปลาแดกน้อยหนึ่ง
เรื่องโอ้ขอให้ก็เป่าปื้ดเดียวเท่านั้นแหละ
ไปซื้อก็จะมาแน่นอนแล้วจะมาตำเอง
ได้เห็นอย่างมัน เห็นอย่างมัน
ไทยดี
ไปโดนไปใส่อาบน้ำ
นอนตีลังกา
แม่ เอาครับเอาสมตำยับมาเผื่อลุงหาปลาลูกน้ำบ่ถึงเลยนี่
มาแล้วกินกับสายปานดีกว่า
อ้าวถ่ายถ่ายถ่ายเอาแม่เห็นอยู่ได้เหมือนกันเนาะมันกลับกัน
มองมือดอกมั้ง ใส่ปากเอาอีกไหมลูก
ยา
สายปานกินเตี๋ยวหมดถ้วยแล้วอ่ะ
มื
ถ่ายดีๆเด้อ
อทางนู้นอีกแล้วนะ
ฮะ
มีเปิดแต่ทางนู้นออกแล้ว
ถ่ายดีๆนะเดี๋ยวแม่จะคุยกับป้า อันนี้คือใครบอกป้าลุงหน่อย นี่คือพี่น้ำนิ่งค่ะ
พี่คันนิ้งค่ะ
อ๋อคันนิ้งเหรอ
คันนิ้งค่ะ
เอิญอยากเลย อ้าว อ่ะถ่ายเอาแม่
ขนิ่งบ่แม่
ด้วย
คันนิ่งจ้ะคันนิ่ง
อุ้ย ค่ะ
อันนี้หมดแล้ว
หมดแล้วอีกไหมล่ะอีกไหมคะ
นี่คือ อันนี้คือพี่
อาจจะเติมนะ
สาวนะพี่น้องเอื่อย ก็คือลูก
สวัสดีค่ะ สวัสดีกันไปสิ
ของอายแม่
ลูกลุง
มาตาไปเลย
รูประบ้า
ลูกลุง
บัตรชิลี่ รูปลุง
บ่แม่นนะว่าลู
ลูกลุง
เออรูปลุง
กบ้านอยู่บ้านที่ดีที่ว่าเอื้อยน้อยนี่ใครรู้จัก
ลืมยังลืมยัง
ลืมแต่บอกเอื้อยน้อย
พยายามปะ
ลูกคนยัง
ว่าแม่มีเอื้อยน้องสี่คนเนาะพี่น้อง
มามาแม่ใส่ให้
สี่คนมี
ใส่ให้หมดเลยหนูอยาก
พี่นี่ ก็คือลูกคนโตของไอ้แม่ แต่ลูกแม่บ่เห็นหูดอกแม่
เห็นมัน
ได้ครับ
เห็นอยู่บ่
เอ้ยใส่แรงอ่ะเอาลูกไปไป
ทางนี้มาทายมาทางแม่ แล้วก็มีเอื้อยวงเนาะเอื้อยที่คอยไปพักน้ำตอน
เห็นได้เลย
แล้วก็คอย แล้วก็น้องชายอีกคนหนึ่งอยู่บ้าน บ้านนาคุระ
กินก่อนสมาบ่เผาทายก็ได้
ฮะ
กินก่อนก็ได้บ่เผาทาย
อ๋อเหรอ
กินซะ
อืม
ทายดีๆบาทหนึ่งแล้วแม่สิจบ บายบายปะลูก
แนะนำมาท่านจบเลย
นั่นแหละ
แซ่บ
มึงเอ๋ยน้องสี่คน อันนี้คือว่าได้เจอกัน
เอ้ยคนโตเอ้ยคนโต10
10 ปี
กว่าปีแล้ว
ตั้งแต่เขาอยู่ปากเกร็ดเนาะ
อืม12เลยมั้ง
เขาอยู่ปากเกร็ด
12 13ปีแล้ว
แม่นแล้วแต่ก็มาพี่เลยเนาะ
มาอยู่นี่9 ปีแล้วแม่
มาพี่เลยบ่ได้มาหาบ่ได้เจอเลย
เออ 10ปี 10ปีอืม
10 ปีแล้วพี่น้องรวมเป็น10 ปีแล้ว
10 ปี11 ปีละ
พี่น้องไล่ตาไปเลยพี่น้องเอ้ยตายเลยแหละ
หน้าตาตาไหลไปละ
เอาซะ แม่แน่มันจะถอนแสง มันเห็นหุงเนาะใช้ปานขาย
มา มาไก่มาหอด มาหอดมาเที่ยวไก่เที่ยวหอดทะเลชะอำทะเลประจวบ
วันนี้ก็ ต้องขอบคุณพี่บอมเนาะ โอ้ เกรงใจเราขนาดผ้ามาหอดพี่อีกพี่น้องว่าสิบ่มาหรอก เกรงใจเราเนาะเราก็เอ้ยมา ก็เลยมา คอยมีบนนอนอยู่บ่ คันบ่มีคอยสิไปสั่งอยู่เออไปพัก
เนี่ยนอนมาไกลอยู่ข้างในเนี่ย เดี๋ยวแต่สินอนใส่นอนนี่ก็ได้นอนนี่ก็ได้
พี่แล้วจ้ะ
ก็นอนน้ำกันนี่ล่ะบ่ขึ้นขี่เอาดอก
มันมาแล้ว ขาดของโดนหรือกันเด้อ
ว้าเฮ้ย
ขาดของโดนเนาะ
อันนี้คิดว่าออกแล้วมันบ่แม่นว่าคาดโดนนะคิดว่าออกจำบ่ได้แล้ว
มาคอเป็นตัวอะไรนะ
แต่ก็บ่ขึ้นไผดอกบ่ขึ้นบ่ขึ้น ก็สินอนนิ่งๆนี่ละ
นอนนี่ก็สิมีแต่สายป่านกับแม่นี่แหละพี่น้องพี่บอมแล้วก็
อืม
สั่งเช่าห้อง ต่างหาก มื้ออื่น สิออกไปเที่ยว
จะเอามา
หาดอ่าวบักนาว
โอ้เป็น100 กิโลเลยนะ
ชั่วโมงกว่า
มันไกลเด้
ชั่วโมงกว่า
มันไกลกับบ่ไป
อืมชั่วโมงกว่า
บ้านพี่หนุ่ยหรือบ้านพี่หนุ่ยนอนยัง
ไปนำกันคันอันนี้ไปนำกันหยุดสักมื้อหนึ่ง
ถ้าเบิ้งมือเนี่ย
ไปได้ไปได้ เนาะ
ไปเนาะ ไปเนาะคันไปข่อยก็สิไป
เออไปต้องกัน
คันบ่ไปก็บ่ไปดีกว่า
บุญกูตัดสินใจอยู่ในบุญ อีนางตัดสินใจบ่ได้ดอก
ไปว่าจะ มันจะอย่างเงี้ยทำ
อยากไป
ก็บ่ให้เราไปให้เราอยู่เรือนเฮาก็ไปแต่เฮา
ขายตามสั่งกันสองคน
กูตีตาย
ก็หยุด ก็หยุด
ขายตามสั่งกันสองคน
บ่พ้นเบิดมือบ่พ้นครึ่งมือดอก
ปิดห้าน
ตายคัก
ปิดโดดบ่ต้องขายดอกแท้ ข่อยบ่ได้
ไม่อยากไปยุดถ้าว่าบ่ยุดมือบ่ยุดถ้าเกิดยุดมืออื่นก็บ่ต้องยุดวันจันทร์นะเพราะว่าขาย
เพิ่นตั้งใจสิหยุดมือวันจันทร์นั่นเด้ใส่ให้เพิ่นหยุดก่อนบ่
ก็บ่ต้องหยุดวันจันทร์
ว่าไปยังถ้าบ่ยุดกับสองคนไปขายสองเถากันขายกัน กูได้ตายก่อนก็บ่ดูละ
น้ำเขียว น้ำเขียวลอง
โอเคคันแม่นมื้ออื่นก็สิได้ไปนั่นแหละ ไปนำกันหั้นแหละมันจังม่วน
อร่อย แล้วเขาก็กันที่นึง อยากไปโยนนี่มันก็อยากไปเรียนอยากไปเรียน
ไปตัวผัก
อ๋อ
ไปผักไปเด็ด
น้ำเขียว
เดี๋ยวจากเมือง
เหมือนน้ำแดง ใช่น้ำเขียวก็เปล่าๆด้วย
ชวนเพิ่นเพิ่นก็ไป ยายหนูน่ะเพิ่นก็บ่ได้ยากปานนั้นดอก
ใส่น้ำแข็ง
อืม
เออไปหั้นแหละ
แต่ให้อีนางตัดสินใจเองนะไม่สิมีปัญหา
หมุนได้ไหม
ชวนพี่นุไปนำ
ชวนเพิ่นไปเพิ่นก็ไป
ต้องให้ข้อยชวนซะบ่
ต้องชวนเขาบ่แม่นให้เขาชวนต้องชวนเขา
เออเออช่วยก็ได้
บ่หรือว่าให้ข้อย
แล้วต่อไปก็ใส่ช้อน
ไปส่วนเองแต่ว่า ปัญหาตรงเงินเนี่ยแหละไปกับค่าน้ำมันรถน้ำมัน
บ่เป็นหยังหรอก ข้อยจ่ายให้เอง
มันเนี่ยกะน้องเลี้ยงเนี่ยใหญ่บ่มีเงินเดียว
อืม บ่ยากหรอกน้ำมันรถน้ำมันราง เขาข้อยสิซื้อให้กินอยู่หรอก
ไอ้ข่าวบ่ปัญหาหรอก
อยากให้หุงข้าวแล้วก็ปั่นไป ไปหาจิมเอาเกียร์ใช่เล่เนี่ย
เขาเป็นหมอ เขาเป็นหมออยู่หลังบ้านเต็มหมออยู่หั่นน่ะ
กินกันน้ำเล่เนี่ย
หอบไป หอบก๋วยเตี๋ยวไป
ไอ้ก็แม่เมื่อไหร่แม่จะหยุดอ่ะหนูอยากไปหาอยากไปบ้านปู่บ้านย่า
ไปเด้อค่ะไปหาปู่ย่าเลยมื้ออื่น
อ้วน ย่าก็ไม่สบายอยู่แล้วนะ
เปลี่ยนไหม
เพื่อนเขาก็บอกกล้าไปบ้าน อืม ย่าแม่เครียด
แล้วบ้านที่เคยอยู่เรามะนาวเนาะ
ใครกันเนี่ยเราอะ
อยู่ อำเภอเมืองอะไรอยู่ใกล้ๆอ่างมะนาวประมาณ10 กว่ากิโล
โอ้ไกลๆนึง
มัน 15 กิโล
ไปว่าก็คิเมะตอนนี้
ประมาณ15กิโล
โอ้ไก่แห้งเนาะ
ตายใครกันเนี่ย ตั้งแต่เช้ามาได้ข้าว
อิ่มหรือยัง
10 กล่องเลยอะ
โอ้เก่งมาก
ถ้าเราไปซื้อน้ำเคี้ยวนะ
นี่เด้น่ะ
อยากกินน้ำเคี้ยวอีก น้ำเคี้ยวยังสักเป็นตาบเหรอ
ฮันเดฮันเดเห็นน้องกิน
อ่า
ไปเห็นเอื้อยกิน
ป้าสีขา ลุงขา
เอากินน้ำกันเอา
น้ำเขียวขวดนึง บอกแล้วเสียซื้อให้มันมีคนมีขายอยู่
เอากิน
ไปเอาน้ำเขียวกับตาไปลูกไปนี่ ตอนเส้นมาได้ยังไง
อ่ะพี่น้อง มาหอดตอนบ่าย 4บ่าย 3 ครึ่งบอก ฝนตกแม่นแหละประมาณบ่าย 3 ครึ่ง เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้อง
ไปลูกไปเอาน้ำเขียวมาตามก่อนนะ
ขอบคุณในไลน์ที่เขามาเบิ่งจนจบคลิปเด้อ